เป็นคนที่โบ๊ะบ๊ะตลอดเวลา
เออ
คลิปอยู่ดูคลิปอยู่
อันนี้คือเสน่ห์มัดใจเราใช่ไหม
เขาก็รำคาญ
สิบปีแล้วค่ะสิ่งที่เรารู้สึกว่าประทับใจเจมส์ที่สุดเลยคืออะไรคะโฟม
ประทับใจ ก็ถ้าหลักๆเลยเขาอาจจะคือเขาเป็นคนใจเย็นมากพอมันใจเย็นแล้วมันก็เลยทำให้ เอ่อเรื่องต่างๆมันเบาลงจากตัวเขา
อืม อืม
เหมือนแบบเอ่อแก้ปัญหา
อืม
แล้วก็ทิ้งบ้างนะปัญหาไม่ได้แก้ตลอดแต่ว่าก็ เอ่อพยายามที่จะรู้ว่าเอ่อมันมันแก้ไม่ได้เขาก็พยายามที่จะแก้ให้เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็ไม่เคยเขาเป็นคนมองโลกในแง่ดีมากๆในแง่บวกมากๆไม่เคยคิด ไม่เคยคิดลบกับใครเลยแล้วเวลาที่เรารู้สึกไม่ดีอ่ะมันเวลาที่เขาคุยกับเราเนี่ยมันสบายใจมันรู้สึกว่าเออเขา
อ่า
ใส่ใจเรา